ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนี่ผมแชมป์ HBD hamburder นะครับผม ก็วันนี้มาอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับผม ก็อยู่กันใน map Escape Room เหมือนเดิมนะครับผม ก็วันนี้อยู่กันในโหมด Beginner นะครับ ก็วันนี้เราจะมาเล่นด่าน Zoo นะครับผมด่านสวนสัตว์ที่เพิ่งอัปเดตมาใหม่เลยนะครับก่อนที่เราจะไปรับชมกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันในเกมได้เลยครับผมไปครับ
A few moments later.
เมื่อคุณได้ใช้ชีวิต โดยโค้ดบอกว่า living ก็คือคุณได้กลายเป็นลิงนะครับ ตอนนี้ คุณต้องหาทางแล้วก็สวนสัตว์แล้วออกมาจากที่นี่ แล้วโฟกัส capture แล้วละมีอะไรกดมั่ง กดไม่ได้ยังไม่หิวตอนนี้ อะไรกุญแจ อันนี้อะไร น้ำเงินเอ้ยเหลืองน้ำเงินส้มแดง สิงโต กล้วยนี่ล่ะ อันนี้เหมือนจะมีคน ฮามัน กดตรงนี้ปะ ไม่ได้ไม่มีอะไรเลย ต้องขึ้นข้างบนแล้วมั้งผมว่าเอ้ยอะไรเนี่ย กดตามสีแน่เลย ชัวร์ เงิน ส้มแล้วก็แดง คนนี้เป็นไร8 โมงนกแก้ว9 โมงงู10 โมงสิงโต11 โมงลิง เที่ยงช้าง แล้วก็บ่ายโมงเป็นกบ New Animal Feeding ครับ ต้องกดทั้งหมดปะ ขึ้นมาก่อนแล้วกัน ปึ๊บอันนี้โดดได้หมด Challenger เลย อันแรกนกแก้วใช่ไหมผมขอจำก่อน นกแก้วงู สิงโต นกแก้วงูสิงโตลิงช้าง นกแก้วงู สิงโต ลิงช้าง นกแก้วงูสิงโตลิงช้าง แก้ว งู สิงโต ลิงช้างกบ โอเคได้กุญแจมาแล้ว นี่มันจะง่ายกว่า challenge เยอะนะครับผมเอาละไว้อย่างงี้ ออกมาปุ๊บ ยังออกไม่ได้ ยังล็อกอยู่ อ่าฮะ นี่เหมือนเราต้องเรียงไฟล์ถูกนะครับ งั้นเราเริ่มจากอันนี้ก่อนแล้วกัน นี่คืออะไร งูดำเหรอ อ๋อไม่ใช่ น่าจะเป็น Black Salamander อันนี้สีเหลืองมันจุด โอเค นี่ถูกแล้ว อันนี้เอา Pink Salamander นี่เอา Pink Salamander อาจจะอันนี้แหละ โอเค นี่ก็เป็นกบ3ตัว กบ3ตัวที่มีดวงตา ที่สว่าง น่าจะอันนี้ อันนี้สไลเดอร์ เต่าสไลเดอร์ อันนี้ไหม โอเค อันนี้ น่าจะเป็นงู บอกว่างูสีเขียว งูสีเขียว อันนี้กบ กิ่งกบว่างูสีเขียว นี่งูสีเขียว Green Lizard อันนี้ Poison Frog อันนี้ถูกแล้ว อาจจะอันนี้ปะ กบดำอะไรกบดำ กบดำ เห็นแบบเห็นอยู่แถวนี้นะ ฮะ ห้ามหาไปหาที่งูอะ Dark Orange Frog Dark Orange Frog เห็นนะ Dark Orange Frog ก็คือ เป็นกบสีส้ม ที่มีดวงตาสีส้ม กบสีส้มที่มีดวงตา นี่ Sandwich letter to tell เหรอฮะ อันนี้จุดสีดำ อันนี้ T Python นะ Snake อันนี้ เต่าดำ ขาดอะไร ยังไม่เปิดนะจ๊ะ ต้องเรียงถูกวะ อ๋อ อันนี้ผิดอยู่ ต้องเป็น เต่า กบสีนี้ สำหรับการนี้ โอเค เปิดแล้ว อ่ะฮะ เปิดไม่ได้ใช่ปะ ยังเหมือนเดิมโอเค แล้วกดราคา ก็จะมีตุ๊กตาฮิปโปหมวกลิงแล้วก็ ตุ๊กตาเสือ ตุ๊กตาฮิปโปเท่าไหร่ตุ๊กตาฮิปโปก็6เหรียญ แล้วหมวกลิงอะ หมวกลิง 5.5 ก็เป็น 11.50 11.50 ตุ๊กตาเสือเท่าไหร่2 ตาเสือ12ก็ 11.50 เอ้ยไม่ใช่ดิ ลบก่อน 11.52 12ก็ต้องเป็น 20 ใช่ไหม อันนี้มันเท่าไหร่นะ2 11นับ 11.52 ก็ต้องเป็น 3 23.50 โอเค ได้มาแล้ว แล้วก็เปิดประตู วันนี้มันจะต้องหาเหรียญให้ได้5เหรียญ โอเคก็มาเปิดตรงนี้ มีนางหนึ่งเหรียญนางหนึ่งใบ 2ใบครับผม แล้วมีไหม 3โอเค3แล้ว เปิดไม่ได้เหรอ เอาเปิดได้ เป็น4ในรถน่าจะ5เนี่ย โอเค เรียบร้อยครับ เวลาออกจากสวนสัตว์เรียบร้อยคนหลบหนีได้สำเร็จ
A few moments later.
แล้วครับผมก็จบกันมาแล้วนะครับผมกับด่าน สวนสัตว์นี่ครับผมเอาล่ะครับ ผมว่าค่อนข้างที่จะ ง่ายกว่าโหมด challenge เยอะเลยนะครับ แล้วผมด้านหลังผมก็จะเป็นด่านใหม่นะครับผมซานต้า เวิร์กช็อปนี่ ก็คิดว่าน่าจะอัปเดตทีนึงน่าจะเป็นช่วงคริสต์มาสเลยแหละ ครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาเล่นให้ทุกคนดูเหมือนเดิม ก็วันนี้ก็ ก่อนที่เราจะจากกันไปก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า